ที่สองแข่งกับตะกร้อชายนะหนึ่งพันห้าคะแนนจุดนี้นะครับแต่วันนี้ผมไม่รู้เพราะมันเปลี่ยนสถานที่อ่ะเตรียมตัว จับลูกครับ จุดนี้มาดูกันเอา อ่า ไหว้สวยๆดาวลูกยอดเพื่อจะได้สักสิบลูกอ่ะพร้อม ตัดเลยครับเริ่มทำการแข่งขันกดเวลาลูกโดนเท้า วันนี้มาดูมาชมการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงสิบห้าคะแนนครับหมายเลขห้า รางวัลไม่เท่ากันนะบอกไว้ก่อนทุกคณะหนึ่งสองสามสี่ลูกยอดเหมือนกันหมดลูกละสองร้อย เอาละสิบห้าใครจะเพิ่มจะเติมบอกวงเหยียบได้เลยสำหรับวันนี้ เอาละมาดูครับ นี่ชัดแจ๋วเลยผู้ชมไปกลับมายังไงเบอร์สองไอ้เบอร์สองนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายไว้ไอ้เก่ง ผู้ชายนะอ่า เอาเราว่าสิบห้า ดักหน้าเท้าได้คู่ดีนะผู้ชม ไปกลับไปหมายเลขหก เริ่มดีผู้ชมข้างกล่าวจับตาดูชุดนี้ผู้ชมวัดกกกากนี่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับชุดนี้โดยเฉพาะหมายเลขห้า เอาละเจ็ดลุยเลยนะ ไม่ถึงแปดร้อยบวยผมบอกไว้เลยท่านเคยนี้ เพราะว่าห้าคณะอย่างที่กราบเรียนไว้ครับว่าแต่ละคณะนี่สุดยอดสิบห้าคะแนนครับหมายเลขห้า นี่รางวัลส่วนบุคคลไหลคณะไหลที่นะผู้ชมหมายเลขห้า เอาละดาวจัด อ่าสิบห้าคะแนนครับนมัสการพระเดชพระคุณครับวันนี้อ่าตามอัธยาศัยนะหลวงพี่นะวันนี้เอาละให้ดีนะหลวงพี่นะ วันนี้ถ้าถกสบงก็ต้องส่งพลังละอ่าไปค่อย นาทีเศษกดไปประมาณเท่าไหร่แต่กองบอดอยู่ไหนวะ อ่าอยู่ทางโน้นอยู่ทางโน้นอ่าของหลังยี่สิบคะแนนจับตาดูหมายเลขห้า นี่ของหลังนี่ต้องลำด้วยผู้ชมผู้เล่นหมายเลขห้าลูกยอดยังไม่มี เอาละหลังบวงสามสิบเล่นลูกยากเลยผู้ชมแข่งนะเก่งไม่ได้โชว์ผมบอกเลยของหลังอ่ารางวีรางวัลก็อย่างที่บอกมาย่านย่านนี้นะ เราละจับได้จับได้ ห้าทีมผู้ชมคณะละสี่สิบนาทีก็ประมาณสามสี่ทุ่มนู้นแหละหลังห่วงมือเนี่ยผู้ชมสุดยอดผู้ชมอ่าหนึ่งเดียวของประเทศไทยของหลัง แต่กลับมาสิบคะแนนมานะครับหอมฉุยนะครับหมึกแห้งวันนี้ใครต้องการอยากจะทานข้าวสวยข้าวต้มแล้วก็หมึกด้านหลังเลยนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณแม่ครัวแล้วก็เชฟของทางวัดโอ้โหวันนี้จัดมาให้ตั้งแต่หัวค่ำไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มข้าวสวย เอาละสิบคะแนนสองร้อยบาทจดไว้เลยครับหนึ่งลูกนายกเสียมรับผิดชอบสารวิทย์แซ่ลิมเอาละจัดไป วันนี้ยังไงต้องมีละห้าลูกสิบลูกถือว่าเป็นข้าวกระต้มนะท่านนายกฝากมาให้ดี ไปกับไปสาม เอาละเก่งตั้งโค้งหลังยี่สิบคะแนนได้แต้มครั้งที่สองรับหมายเลขห้า ยาวไปยาวไปอย่าหยุดอย่างเดียวผมบอกเลยเออสามสิบโอ้โหเฉียบขาดผู้ชมยี่สิบคะแนนหมายเลขหนึ่ง รางวัลต่างหากนะเก่งนะ ไม่รวมอัดฉีดผมบอกเลยกันเดือนนี้ ให้อะไรบอกเลยหลังบวงมือ ได้สิบห้า ภาพเพิ่มชัดแจ๋วนะครับผู้ชมที่ชมในไลฟ์สดวันนี้โดยเฉพาะสามพี่น้องชายแดนภาคใต้ เอฟ ซี ผมเยอะ หลังเปล่าไหลสิบห้าแม่วันนี้แต่ว่าค่ำเลยผู้ชมอากาศดี จุดนี้ถ้าไม่แชมป์ก็ แม่น่าจะที่สองก็ยังดีเว้ยเออข้างบวง ไหลกลับไปเก่งแม่ศูนย์สี่นะครับอู้ยี่สิบดาวใจเย็นไว้ดาวโอ้ยช่วยกันเพิ่งเริ่มผู้ชมตอนนี้ใครต้องการลอตเตอรี่เชิญนะครับอยู่ด้านหน้าวันนี้มาขายเป็นแผงเลยผู้ชมขายหรือแจกคุณพี่ ขาย โอ้โหถ้าขายเมื่อไหร่จะหมดถ้าแจกกับแป๊บเดียวละไม่เกินห้านาทีถ้าเกินห้านาทีให้ถีบหน้าเลย ลอตเตอรี่นะถ้าแจกหมดแน่ถ้าขายก็อยู่งั้น เชื่อผมเออวันนี้นะเอาละข้ามกลับไประวังนะผู้ชมนะสิบห้าแต้มเตือนภัยเรื่องลอตเตอรี่ที่หนึ่งครับผู้ชมนะช่วงนี้ลอตเตอรี่ชอบเอาใบผิดๆมาขาย ผมโดนมาเยอะใบผิดๆนะไม่เคยเอาใบถูกมาขายเลยมีไหมใบถูกอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาละตั้ง ข้างวงสิบห้าลูกยอดอย่าลืมไปแล้วเว้ยสี่นาทีสี่สิบวิ เวลาดีแต้มโอเค ลูกยอดไปเดียวเองนะเก่งลูกละสองร้อยถือว่าหาค่ารถไปอยุธยาแล้วกันอ่าขยับ แปกลับมา ค่อยๆโอ้โหช้าไว้ ไม่ต้องไม่ต้องเออสายพานเดี๋ยวมีมะนาวมีหลังบวงมีไฟเข่าผู้ชมผู้หญิงเล่นได้แต่เข้าเบาไม่รู้นะ อ่าสิบห้าแต้มใจเย็นไว้สาวไว้โค้งหลังนี่ขยับขยื่น เอาละสิบห้าอึ๊บ ยอดไว้ยอดไว้พี่นะ ไปกลับไปหมายเลขสามสี่สามอีกสิบเข้าจะกินเอาไว้เจี๊ยบไว้นานไปแล้วนานไปแล้วไปกลับมาสิบจะได้ไหมตี จอดเจี๊ยบแป้ ตอนนี้ร้อยแปดสิบห้าเข้าที่ได้เลยนะผู้ชมนะเข้าที่เข้าทางลูกยอดนายกเสียมจัดให้ลูกละสองร้อยตลอดรายการ ประมาณห้านาทีสี่สิบวิ สิบห้าคะแนนครับแดงหมายเลขหนึ่งเริ่มเข้าเริ่มเข้า ศิษย์อาจารย์จุกชุดนี้อยู่ในการควบคุมของอาจารย์สมศักดิ์ชูชื่นโปรโมเตอร์จัดงานวัดกกกากนอกนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดผู้หญิงมาในวันนี้เปิดสนามแล้วก็เปิดพิธีสำหรับการแข่งขันตะกร้อบ่วงเทศกาลงานปีมหาสงกรานต์นะสิบห้าหลังบ่วงสามสิบโอ้โหเล่นดีผู้ชมเบอร์ห้า เอาละสั่งตั้ง ไปกับไปสินทองยอดไว้ยอดไว้ เอาเก่งแกะหน่อยเออเริ่มเริ่มเริ่มหกนาทีเสร็จสิบห้าพอได้หมายเลขหนึ่งได้แต้มรัวไปก่อนรัวไปก่อนใครจะเพิ่มเติมบอกนะท่านนายกตั้งเป็นทุนเดิมไว้นะครับลูกละสองร้อยสิบคะแนนหมายเลขหนึ่งสำหรับลูกยอดวันนี้ เริ่มตะวันค่ำยังไม่มีอะไรทำการแสดงก็ก่อเชิญนะครับอีกสิบห้าแต้มอีกหนึ่งร้อยเอ้ยสองร้อย ไปแล้วเว้ยลูกที่สองสี่นัดชูชื่นข้างบวงมือ เอาละช่วยกัน ข้างเปล่าไหลเต็มครับหมายเลขหนึ่งถอดได้เลยวันนี้พลาดละสามครั้งเอาละหญิงชายเหมือนกัน โอ้สุดยอดตรงบ่วงนี่แหละผู้ชมนะสูงเท่ากับผู้ชายเป๊ะไม่มีเตี้ยไม่มีสูงฟ้าข้างบวงสิบห้า เอาละช้าไว้ กราบสวัสดีแฟนๆที่ชมมาจากเกาหลีใต้โอ้โหนี่ แฟน เอฟ ซี ผมผู้ชมอยู่เกาหลีใต้อ่า ขยับขยื่นเจ็ดนาทีครึ่งเอาไว้เก่งไว้ช่วยกัน อ่าขยับหนีให้พ้นนะบอกไว้ก่อนขอเตือนเลยครับวันนี้คณะสุดท้ายสิบปู่แปดถ้าพวกเองกลับโกงแน่กูบอกให้วันนี้นะบอกเลยตามสภาพของทีมเจ้าภาพจัดครั้งแรกใครก็อยากได้แชมป์อ่าหลังบวงกลางบวงมือหลังบวงมันไม่แน่เสมอไปนะผู้ชมนะว่าใครจับแล้วจะได้แชมป์ดูทีมของพี่นันเห็นไหม เห็นไหมครับอ่าที่ดอนยาวเห็นไหม โอ้โหเกือบบวยอ่ะวันนั้นอ่ะสิบคะแนนทีมปู่แปดไม่ไปเชียร์โอ้โหแต่นันต้องใจน้อยใจดักเข้าไปอีกหลุดไปสามเลยเอ้า แปดตั้งเอ้ยช้าไว้ช้าไว้ยังอยู่นะหมายเลขหก ข้างวางมือโอ้ลมนิ่งอย่างนี้บอกเลยนะถ้าเตะไม่ถึงแปดร้อยเก่งน่าเสียดายโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยโดยเฉพาะลูกยอดหาไม่ได้นะครับหาไม่ได้แล้วลูกละสองร้อย แต่กลับมา เอาไว้เก่งฟัด แต่กลับไปสอง เออช้าไว้ใจเย็นไว้เบอร์สองมันเดอเดอด่าด่าไงพี่เบอร์สองนะต้องบอกไว้อีเนี่ย เอาละช้าไว้ เออสามสิบ เก้านาทีผ่าน สองร้อยห้าสิบเก้ารอบห้าใบหลังบวงอ่าช้าไว้ ข้ามกันไปอีกสิบ ใจเย็นใจเย็นพับเพียบเปล่าเก่งลุย อื้อข้างบวงโอ้ชัดแจ๋วเลยเก่งบอยนี่เตะเก้าร้อยเบอร์แชมป์นะเพราะว่าแชมป์เลยผู้ชมไม่มีไฟไฟเอียงตาไปกลับมา เก้านาทีเศษ ข้างบวงเบอร์สิบห้า ข้างบวงดีสิบห้าคะแนนผู้เล่นหมายเลขหนึ่งเต็มครั้งสุดท้ายสองท่าผ่านผู้เล่นหมายเลขหนึ่งสี่ทัดชูชื่นหลังบวงมือ ยอดมาเลย ลำไว้ดาวไว้ช่วยกันช่วยกันสำนักงานตำรวจแห่งชาติเก่งกว่านี้ไม่มีนะคุณผู้ชมอ่าพุ่มพวงเลิกไปแล้วเหลือปลาปานี่แหละชุดเดียวในประเทศไทย แต่แต่ก็ระบวงนะ นี่ดูโค้งหลังดูท่าผู้ชมฟับ นี่เป็นไงหลวงพี่เนียนไหมดูดูดู ชับโอ้โห พอชมหน่อยเดียวละ สิบนาทีบาน สองหกห้าน้อยไหม ไม่น้อยนะสิบนาทีสองหกห้าสี่สิบนาทีออกพันก็ยังบิดอยู่ เอาละตั้งโค้งเปล่าโอ้โหเต็มคาราเบลเต็มครั้งสุดท้าย หนึ่งท่าผ่านจับตาดูให้ดี บ่วงไม่มีแตกผมบอกเลยนะแตกไม่เอาตังค์บอกเลยเอา เอาละช้าดีโค้งยี่สิบเอาละช้าไว้สวยเต็มที่เลยวันนี้เปิดสนามสุดยอดผู้ชมเอาผู้หญิงมาตั้งแต้มเดี๋ยวผู้ชายไล่โอ้วันนี้ถ้าใครแพ้ผู้หญิงเลยมึงเฮ้ยข้างเปล่าสิบคะแนนไปนิดนึงผู้ชมว่าวันนี้มีแพ้ผู้หญิงไหมอ่ะ มีไหม เออเปิดเผยนะโดนหมดละ เออช้าๆคณะกรรมการลงมติแล้วนะวันนี้ถ้าผู้ชายแพ้ผู้หญิงหมดนะเงินรางวัลให้พวกนี้ไปให้หมดเลย ไม่ต้องเอาไว้ เออขยับไปกับไปเบอร์สามเอาแล้วเก่งนะ ตั้งพันเดียวนะมึงเอ้ยขี้แตกกันหมดละเก่งพันหนึ่งตอนเร็ว ไปกับไปน้องดาวโค้งพึบกลางวงมือสิบห้าแต้มเนียนโบเล่นหมายเลขห้า เอาไว้เจ็ดเซนีชูชื่นนี่ผู้ชมหัวแก้วหัวแหวนฟ้า โค้งยี่สิบโดนอย่างนี้นะหกเจ็ดร้อยนี่มันน่าจะมีแปดร้อยได้ โอ้โหเท่าไหร่ดีผู้ชมชุดนี้เท่าไหร่ดี อ่าขยับเรียบแหมลูกยอดยากเว้ยมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายอาจารย์ยากนะหลวงพี่โอ้โตมือโยนยังยากเลยเออใครที่ว่าแน่มาดิเออมือโยนเนี่ยเข้ายากแม้กระทั่งหลวงพี่ก็ได้ อ่าลองไหมหลวงพี่ใจเต้นอ่าฮะ มาเลย ข้างเปล่าสิบคะแนนหมายเลขสาม สองร้อยสามร้อยยี่สิบเอาละมาได้สิบสองนาทีเศษ ที่กรุงเทพเปิดสนามผู้ชมเดี๋ยวสิบวัดคูต่อชุดนี้สิบคะแนนสาวไว้ไม่ค่อยดีไว้สาวไว้ไหลงานแล้วนะสานะนี่ข้างห่วง เล่นเลยเล่นเลยเข้าไปเตะเลยเอ้าโค้งยี่สิบหลังห่วงมือเนี่ยสามลูกเก้าสิบก็เกือบเกือบร้อยแล้ววะ แปลกลับไปเบิร์ดสองไก่นะพจมานช่วยกันไว้เจี๊ยบบอยวันนี้ นี่นักกีฬาทีมชาตินะผู้ชมนะอดีตเอ้ พอพูดไปไงล่อที่สองร้อย สามลูกหกร้อยนี่ สามลูกหกร้อยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลจ้า อยากดูติดติดนะเอ้าอือขอหน่อยก็ท้ามาท่านนายกเสียงก็บอกแน่จริงเข้าเยอะๆสิบลูกก็สองพันยี่สิบลูกสี่พันจัดไปถ้ายี่สิบลูกนะอันนั้นต่อไปกูว่าหมดไม่มีให้แล้ว เออจ๋าไว้ สิบสามนาทีพันสิบคะแนนหมายเลขหกใส่ได้สิบสามนาที สามสี่ห้าเอาละตั้งเตะไม่ถึงแปดร้อยบอกเลยนะครับอย่าข้างห่วง ดีไว้เก่งโอ้เบอร์ห้าทุกท่าสิบห้าโค้งหลัง นี่ลำลำโค้งช้าไว้โค้งกลมสินแป้ โค้งหลังยี่สิบโค้งเนียนกันไว้กันไว้ หลังเปล่าเต็มอย่างเบอร์สองสิบคะแนนครับหมายเลขสามได้แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโค้งหลังน้องดาวเต็มยัง อ่าน้องดาว เออข้างบวงดาวเหลือหลังบวงนะดาวเบอร์ห้าผู้ชมหลังเปล่าเต็มมาแล้ว ข้างบวงมือเนียนผู้ชมสิบคะแนนหมายเลขหนึ่งสิบสี่นาทีผ่านสามหกห้ากราบเรียนเชิญครับผู้ชมที่เดินทางมาสู่นานาบุญวัดกกตักในวันนี้นะเชิญครับนั่งเก้าอี้ มาเป็นสักขีพยานกันสี่สิบนาทีใครจะแชมป์หลังบวงมือดาวแน่จริงตีหลังบวงเข้าลูกยอดโชว์พี่น้องชาววัดกกตากกันไปสิลูกยอดนะทำได้ไหมหลังบวงมือเอาละมีเพิ่มไหมท่านสต เพิ่มไหมหลังบวงลูกยอดนะ เออ เอ้ยเอาดิเอาดิท่านนายกเสียมให้ไว้สองแล้วข้างบวงมือสิบห้าจะเพิ่มอีกสามก็ได้เป็นห้าให้หลังบวงอย่างเดียวนะ อ่ะปรบมือหน่อยหลังบวงลูกยอดลูกละห้าร้อย ลูกยอดอย่างเดียวนะ อ่าผมบอกเลยตอนนี้ท่าน คุณประภัยนะครับตุ้มเพชรหรือว่าสทสุพจน์แล้วก็คุณสมควรนินเพตานะวันนี้สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางยะแพรกเพิ่มลูกยอด สำหรับหลังบ่วงนะครับสิบคะแนนเป็นห้าร้อยบาท ถ้ารูข้างลูกละ ไม่มีตังค์มีแต่รูยอดอย่างเดียวอ่ารูยอดอย่างเดียวถือว่าคูณเลยไว้ดาวไว้เก่งนะได้นะเก่งนะเออขยับขยื่นสิบห้านาทีครึ่งช่วยกันช่วยกันสี่ศูนย์ห้า โค้งปักโอ้โหไม่ไม่ไหลขึ้นไป ดีข้างเปล่าจะวัดจะเปลี่ยนอยู่นะเข้าตักทีตักไว้สิบคะแนนเบอร์สามได้แต้มแต่เต็มไปเรื่อยๆสิบหกนาทีผ่านสิบหกรอบปากก็ให้เนียนลอยไว้ลอยไว้ค่อยๆประคับประคองไหลสิบห้า แต่กลับมา เอาละตั้งสิบคะแนนดาวหลังบอกลูกยอด ลูกละห้าร้อยมีอยู่แค่สามลูกเพราะว่าเบอร์ห้าเล่นได้แค่สามลูกนะเพราะวันนี้แข่งขันท่านหนึ่งเออเชื่อผมท่านสทรูใหญ่ย่อยยากไหมยากรูเล็กยิ่งคูณไปเลยเนี่ยถึงเพิ่มตังค์ให้ หลังบอก ก็แตกไปได้นะไม่ได้นะ ถ้าเข้ารูใหญ่ได้แต้มแต่ไม่ได้ตังค์ แบบนี้สองร้อยแบบนี้ได้แบบนี้ได้ ของหลังเต็มครั้งสุดท้ายเอาละเว้ยตูตีตูตี เออขยับมาไหลลูกไหลลูกจัดไปจัดไป ช้าช้า เร็วเร็วท่านนายกเสียมีอะไรใครช่วยโทรหาทีนี้ท่านนายกสรวิทย์แซ่ลิมวันนั้นไปนั่งอยู่ศาลเจ้าพ่อติดกันเลยครับตอนยาววันนี้เดี๋ยวไม่แน่ดึกอาจจะมาแต่ตอนนี้ฝากตังมาเป็นที่เรียบร้อย คุณสมควรนินเพตาครับสมาชิกสภาเทศบาลรับผิดชอบไปก่อนข้างวงสิบห้า สิบเจ็ดนาทีผ่านข้างวง เต็มครั้งสุดท้ายเอาละเริ่มดีคงหลัง เอาละไว้ลูกยอดมันเจ็บมันต้องเอาก่อน ข้างกล่าวอีกสิบสิบเจ็ดนาทีเสร็จเสร็จสิบเจ็ดรอบ สี่ร้อยหกสิบเอาละไว้แม่เป็นแฟนชาววัดกกากชอบลูกยอดผู้ชมเข้าเยอะๆลูกยอดเยอะๆข้างกล่าวดีไปกับไปเบอร์สองไหล เช้าไปเรียบร้อย ดองเห็นพวงมาลัยดอกกุหลาบแดงๆไหมเก่งไหมสิบคะแนนครับเบอร์ห้าครั้งที่สองได้แต้มสิบแปดนาทีผ่านสี่ร้อยเจ็ดสิบเอาละสิบแปดรอบหลังวงมือเอาไว้ข้างเปล่าหลังวงไอ้ รูยอดที่ดาว อยากดูอยากดู ให้มันเสียวเข้าไว้เออขยับ ไปกลับมา โอ้โหนักกีฬาผู้ชมเออเท้าไปโอ้ลูกละสองร้อยไม่มีแล้วผู้ชมหลังวงมือ ยอดยอดยอดเบอร์ห้าบ่วงเบอร์ไม่มีแตกผู้ชมรับประกันมาเลยสิครับค่อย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 สิบแปดรอบครึ่ง โค้งช้าไว้ ดาวจัดการหลังบ่วงมือ เอาไว้ไกลแล้ว อื้อจัดช้าดูสิว่าจะได้เฮไหมลูกยอดหลังบ่วงนะสิบแปดกับไป สิบคะแนนหมายเลขหนึ่งเต็มครั้งสุดท้าย สี่แปดศูนย์ สิบเก้านาทีผ่านสี่ร้อยแปดสิบแปดกลับมา โค้งกันไว้สายช่วยกันนะช่วยกันนะ ใครจะได้แชมป์ผู้ชมเทศกาลงานปีมาสงกรานต์ครับวัดกกกากในวันนี้ลุยเลย ลุยเลยสิบคะแนนนั้นเข้า เหลืองได้แต้ม สิบเก้านาทีหัวหมายเลขหกครั้งที่ สองใบไว้สาโวยหัวใบเดียวโอ้วัดกกกากชุดนี้ไปได้เป็นหมื่นดูวันนี้ครับอ่าใครจะทำใครจะทำจำจำแล้วก็จำวันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ ไล่กลับไปสิบห้าใกล้จะครึ่งเวลาแล้วนะครับอ่าอาจารย์จุกโอลิสสำนักงานตำรวจแห่งชาติ